เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมาต่อครับเกมนี้นี่ตอนที่ผมเข้าเกมมานี่คือเราได้เพื่อนอินโดมาว่ะ แล้วก็จะแบบไม่ต้องไปวิ่งคนเดียวแล้วครับวันนี้เนี่ย และเหมือนกับว่ามันบอกว่ามันมีบ้านด้วยนะป่ะ และนี่คือบ้านมันว่ะ Good base bro nice
Yeah, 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 yeah.
นี่เอาเรื่องว่ะ
The password code is seven zero nine seven.
และคือบอกรหัสให้เราด้วยว่ะป่ะนี่คือได้บ้านละ นี่บอกอะไรนะ again bro again password
Seven zero nine seven.
นี่ไม่บอกว่าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็สวย is open now เราได้บ้านมาแล้วดูดิ เดี๋ยวไปดูชั้นสองดีกว่าบ้านมานี่คือมีหลายชั้นอยู่นะ นี่โอ้โหอันนี้คือมันน่าจะเพิ่งลงมาเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า เราได้บ้านอยู่แล้ววันนี้เนี่ยไม่ต้องไปสร้างบ้านแล้ว นี่ และนี่คือชั้นดาดฟ้าว่ะ โอ้โหและคือโล่งเลย วันนี้ผมว่าเราก็ต้องฟาร์มอะไรก็มาอัพบ้านละตอนนี้คือยังเป็นบ้านไม้อยู่เลยเนี่ยดูดิ นี่ข้างล่างก็มีสามเตาแล้วก็ข้างบนก็กล่องหนึ่ง ไป Shark Premium รวมทุกความบันเทิงไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium ต่ออายุเมลเดิมได้เลยหรือว่าใครที่เป็นสายดูอนิเมะดูซีรีส์เนี่ยก็จะมี Netflix Disney รวมไปถึง iQIYI ก็ยังมีเลยครับและก็ยังมีระบบแจ้งเตือนหมดอายุล่วงหน้าให้ด้วยครับไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีขาดตอนแน่นอนสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับจะมีแอดมินดูแลตลอดทุกอายุการใช้งานเลยสนุกทุกความบันเทิงความบันเทิงที่คุณต้องการต้อง Shark Premium และคือเผาของยาวเลยว่ะ นี่วันนี้คือไม่ทำอะไรเลยครับ มาเดี๋ยวเราก็มาหาฟาร์มดีกว่านะ ตอนนี้คือวันนี้ผมว่า เราก็ต้องได้จับปืนบ้างละ ตั้งแต่เล่นมานี่คือได้จับแต่ปืนพกอ่ะ วันนี้คือไปหาปืนดีๆใช้บ้างดีกว่ามา
Yeah, just just open it up. Uh, just go ahead, go ahead.
นี่ เดี๋ยวไปหาตัดไม้บ้างดีกว่าครับแล้วก็ ตอนนี้คือต้องเผาแร่ก่อนนะ บ้านนี่คือยังเป็นไม้อยู่เลยผมว่า ถ้าเป็นไม้แบบนี้คือไม่น่ารอดนะ ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็เยอะนะเราก็ต้องรีบอัพครับ เจอเหยื่อแล้ว นี่ไง แล้วก็มาลากกวาง และก็ร่วงไป มาแล้วก็มาแล่หนังกันครับมันก็ได้ผ้าอยู่นะดูดิ แล้วก็ฟาร์มมา เดี๋ยวมาฟาร์มแรกแล้วก็กลับไปเผานะตอนนี้คือเพื่อนอินโดเรานี่คือน่าอยู่บ้านว่ะ เห็นมันเผาแร่อย่างเดียวเลย นี่แล้วก็ออกมาฟาร์มครับเพราะว่า วันนี้คือจะหาทำปืนบ้างดีกว่า แล้วก็ต้องได้จับบ้างแล้วนะ เล่นแต่ปืนพกนี่คือไม่ไหวครับไปสู้ใครไม่ได้เลย
Who always make some bike.
What do you mean, bro?
You know, in, in Thailand, uh, so many so many vehicle that modified with racing, right?
Oh, you mean uh, racing motorcycle in Thailand, right?
Huh?
You know racing in Thai?
Yeah, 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 no.
Nice, man. อันนี้มันถามแข่งรถเวฟเหรอวะ ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย วะ
I just wanna farming, right? Just do what you want, okay?
นี่ วะ ไหลไปฟาร์มดีกว่าครับ นี่ แถวบ้านเรานี่คือโล่งเลย ไม่รู้ว่าใครมาฟาร์ม แล้วก็ไล่ตัดไม้ต่อนะ
Let's let's Chinese.
What's up, bro? Where are you going?
Ayo kita berburu Cina.
You speak English?
Uh, let's kill some Chinese.
มันพูดอะไรวะ I don't know, bro.
Let let's kill them. Let's kill Chinese.
Okay, let's go, let's go. นี่มันพิมพ์มาละ โอ้โห มันบอกว่าให้แพ้ค่าจีนว่ะว่ะ let's go โว้ย ข้างหน้ามีคน แล้วก็หนีดีกว่า
Okay, okay.
จะฆ่าได้ไงมีแค่ขวานเองเนี่ย ตอนนี้เพื่อนเรามันบอกว่ามันจะ off แล้วว่ะโอ้ย See you later, bro. Good luck. มันจะไปละ โอ้โหสามีเพื่อนเล่นว่ะ นี่คือแล้วก็วิ่งคนเดียวยาว ว่ะเดี๋ยวไปหาฟาร์มดีกว่าครับ วันนี้คือเหมือนเดิมแล้วก็จะหาทำปืนเล่นนะ ตอนนี้คือมีแค่ขวานเองเนี่ย แต่ก็พอได้ scrap มาละ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนใหม่ดีกว่าว่ะ หนุกดีครับหาเพื่อนเล่นเนี่ย นี่แล้วก็ฟาร์มเผาไปนี่ก็คือฟาร์มเหล็กนะ แล้วก็เผาไป แล้วก็จะได้ทำกระสุนบ้านครับแต่ก็คือเผาไว้ก่อน และบ้านนี่ก็ยังเป็นแค่บ้านหินบ้านไม้อยู่เลยเนี่ย แล้วก็ต้องไปหาแบบหินแล้วก็มาอัพกัน เดี๋ยวได้โดนแน่ครับไม่รู้ว่าจะโดนก่อนหรือเปล่านะ และเพื่อนเรานี่คือมันก็ทำบ้านใหญ่อยู่ แต่ยังเป็นแค่ไม้เลย นี่ ว้าดูดิประตูนี่คือแค่ประตูเดียวอะ แล้วก็ค่อยใส่ประตูเพิ่มนะ
Speak your language. You know
I don't know.
What?
เราฆ่ามันดีไหมเพื่อน
You speak here. Then you
<laughs> ไม่รู้เลยพี่ ผมเพิ่งมาเล่นผมยังงง
Yo เฮ้ย
เออเออเออ
No no no
เฟรลี่โบเฟรลี่
นี่ตอนนี้คือเราเจอคนไทยว่ะ แล้วก็มีต่างชาติด้วยครับคนหนึ่ง Hello เฮ้ยไอ้เหลืองมา มาดีกว่า แล้วจ้า
แม่งถือปืนด้วยพี่
น่าจะมีปืนเนี่ยตัวนี้เนี่ย
เอ้ยเฮ้ย behind you
นี่คือเรายังมีแค่หน้าไม้เองครับ แล้วก็มีไอ้แท่งไม้เนี่ย
No, bro, no, no,
โอ้โหตัวนี้คือมันเอาแล้ว ไอ้ตัวนี้คือมีปืนว่ะ ลูกซองเลย นี่โอ้โหนี่คือไม่โดนด้วย
no, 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 bro, no, no, no.
นี่
ตายว่ะ
เอาว่ะ
Oh, say, pasyo na to.
ไอ้พวกนี้มันจะเอาเราเลยว่ะ เราถอยก่อนดีกว่า ดูดิ
แม่งหนีเข้าบ้าน
ผมว่าพวกมันสองตัวเลยเนี่ย
แม่งเอาลูกซองอัดหน้า
นี่ตัวนี้น่าจะลากมา โย่
Fuck is that red?
ผมว่าผมจะเล่นตัวนี้ก่อนนะ นี่โอ้ยแล้วสองทีแล้ว บอกเลยว่าสาหัสแน่ จังหวะนี้ นี่ไง ตัวนี้คือร่วงไป โอเค เก็บมา อีกตัวมาแล้ว อีกตัวนี้คือลูกซองนะ ดูดิ นี่ ตอนนี้คือผมเหลือแค่แท่งไม้ละกระบองนี้เนี่ย นี่ไงโอ้ยแล้วคือทีเดียวเข้าหัว แล้วก็หยิบปืนมา
เก็บเก็บเก็บลูกซองเลย
แล้วก็ฟับ สวย ตอนนี้คือผมได้ปืนลูกซองมา โอเค นี่ไง เก็บมาครับ นี่ เราได้ปืนมันมาแล้ว
You traitors, bro.
อยู่นี่กัน
Yeah, wanna go? I'm a crossbow, bro.
นี่ แต่นี่มันมองว่ะ
I'm a crossbow.
ปืนมันอยู่ที่เรา ไป เราไปดีกว่าเพื่อน เรากลับบ้านดีกว่านะ นี่ตอนนี้ผมได้ปืนลูกซองมันมา แล้วก็กลับไปทำกระสุนลูกซองแล้วก็มาเล่นกัน ถือว่าได้ของมาว่ะ แต่เอาเรื่องว่ะ เอากระบองนี้เลยก็ตีเข้าหัว ทีเดียวร่วงนะ
แม่งเอาลูกซองอัดหน้าผมเฉยเลย
นี่ได้ปืนมันมาอยู่ ถือว่าคุ้มแล้วเราเนี่ย เอากระบองไล่ตีนะ แล้วก็กลับบ้านครับ แล้วเองเล่นเกมนี้นานยัง
ผมเพิ่งโหลดมาผมเห็นคนเขาเล่นใน TikTok ผมเลยโหลดตาม
นี่ก็เหมือนกันยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เลยเนี่ย เพิ่งโหลดเล่นมายังเล่นยังไม่เป็นเลยเนี่ย ตอนนี้เจอบอลลูนว่ะเอาสักหน่อยดิ นี่ไง ไม่รู้ว่าของในกล่องในบอลลูนนี่คือจะเป็นของดีหรือเปล่า แล้วก็ยิงกับหน้าไม้เลย หน้าไม้นี่คือ damage มันแรงอยู่นะดูดิ นี่ มาดูของนะผมว่าของมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะ มาตอนแรกที่ผมมาเล่นใหม่ๆนี่คือผมนึกว่านี่คือ airdrop นะแต่ว่า อันนี้คือเป็นแค่บอลลูน airdrop นี่คืออีกลูกหนึ่ง ถึงว่าของมันเกลือ มาแล้วก็ไปครับกลับบ้านกัน มาแล้วแล้วก็มาถึงบ้านเราครับดูสภาพบ้านดิยังเป็นบ้านไม้อยู่เลย
บ้านพี่เหรอ
บ้านคนอินโดมันให้รหัสมาเนี่ย นี่แล้วก็อยู่เลย เมื่อกี้รหัสบ้านมันเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดมั้งลองใส่ดูไม่รู้ถูกเปล่า
ไม่ได้ป่ะพี่
เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเออมา
เออได้ละ
ไปตอนนี้เราก็ได้ปืนมันมาครับไอ้ปืนลูกซองเนี่ย นี่ เดี๋ยวเรามาลองหาทำกระสุนนะแล้วมาลองเล่นดู แต่ว่าถ้าเกมนี้คือ ถ้าเราเปิดประตูเนี่ยไอ้ตรงโค้ดล็อกแล้วต้องทำให้เป็นสีแดงนะ ถ้าเป็นสีเขียวนี่คือคนอื่นมันเข้าได้ครับ ไม่งั้นนี่คือเรียบร้อยแน่ครับบ้านเราเนี่ย ไม่ มาแล้วเก็บของแป๊บ เจอคนฟาร์มครับมาเดี๋ยวมาลองลูกซองสักหน่อย นี่หุ้ย โอ้ย ต้องเล่นอย่างนี้วะ ตอนนี้ผมมาลองใส่ scope อะไรไม่รู้เนี่ยเป็น scope ไม้ แล้วก็มาลองติดที่ลูกซองนะ นี่ก็ถอดดีกว่าวะจริงอย่างยากเลย แต่ก็ถือว่าพอได้ของอยู่ ไม่แต่ก็แรงนะลูกซองเนี่ยทีเดียวร่วงเลย เฮ้ยมีคนมา
Hello, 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 no, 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 no,
Yo hello bro
no, no, no. ごめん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 。ごめんごめんごめん。
Yo yo yo
ごめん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 。
Don't worry
ごめんごめん、マジごめんマ ジごめんマジごめん。
I'm friendly I'm friendly bro where you from
えー、 Japanese, Japanese.
What's up bro
Oh yeah, what's up?
Yeah what's up
Hey!
Thank you, thank you. Goodbye, goodbye. <laughs> Sorry, I speak, あの、I speak, no, no speak English. No.
Okay, I speak Japanese.
Sorry. Oh my God.
Yeah, I speak Japanese.
<laughs> I love you.
ありがとうございます。
ありがとうございます。
こんばんは。
こんばんは。Oh my God. Very, very good.
I watch anime, bro.
Oh, anime. Oh, yeah. One Piece?
Yeah, One Piece, Naruto.
おうおうおう。あー、えー、ドラゴンボール。
Yeah.
Oh, yeah. Oh my God. もう最高だよ、bro。え
What?
Very good is 最高。最高。
Yeah, yeah, yeah.
お
こんにちは。
こんにちは。Oh yeah. Very good. You are so cool.
See you later, bro.
See you, bro. See you, bro.
Yo. ป่ะเลยก็ไปฟาร์มต่อดีกว่าครับ มาเจอคนญี่ปุ่นว่ะ อย่างรั่วเลย ตอนนี้มีคนฟาร์มอยู่หน้าบ้านเราว่ะ ใครเนี่ย นี่ชื่ออะไรเนี่ย Yo hello bro ชองเว่ย ชื่ออะไรเนี่ย ชองเว่ย Where you from? Hello.
Hello.
What's up, bro?
Eh, uh, I don't know. I
Where you from? You China?
uh, uh, try, uh, China.
China.
台湾呢？台湾。
Yeah, yeah, yeah. 你好。
你好。你好，我想打跑。我想打跑。
What?
Fuck you.
Hey, you won?
Hey, sorry, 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 sorry.
โอเค ไม่ได้คือผมเจอคนญี่ปุ่นว่ะ อันนี้คือเจอคนจีนต่อ เอาเรื่องอยู่นะ หลายประเทศเกิน มาแล้วก็ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวไปหาฟาร์มต่อดีกว่า เจอคนครับ นี่ไง ตอนนี้เจอคนฟาร์มว่ะตอนนี้ผมเอาเป็นปืนลูกโม่มา นี่ตอนนี้มันน่าจะสาหัสแล้วแล้วก็ไล่ตามเลย ดูดิมันโดดเป็นจิงโจ้เลย นี่แต่ก็ส่วนเยอะอยู่นะ นี่ไงจิงโจ้ก็ร่วงไป แล้วก็สวยกำมะถันที่โคตรเยอะเลยแล้วก็เก็บมา ไป แล้วก็ฟาร์มอยู่นะ ข้างหน้าครับแต่ดูนี่เจ็บแล้วอีกเม็ดเดียว นี่ไงอีกเม็ดเดียวร่วงเลย รู้ของแล้วก็สครับนี่คือร้อยกว่า เก็บมาครับตอนนี้บอกเลยว่าเติบโตดูดิ เราได้แร่อย่างเยอะเลยมาแล้วกลับบ้านครับ เฮ้ย ตอนนี้คือเฮ้ยนี่ไง โอ้โห แล้วเจอคนทุบตู้บิวมา มา นี่แล้วก็สารต่อเลยมาดูว่า ของในตู้บิวนี่คือจะมีอะไรบ้างนะมันใกล้พังเลยเนี่ย พังแล้ว นี่ไง โอ้โหดูดิ แล้วเด็กคายนี่โคตรเยอะเลย ถือว่าเอาเรื่องครับยังเยอะกว่าบ้านเราอีกอ่ะห้าสิบกว่าเลย นี่ไม้พันหนึ่ง เอาเรื่องรวยครับงานนี้ ป่ะแล้วก็ไปนะ ตอนนี้คือฟาร์มครับแล้วก็จะหาทำปืนเนี่ย นี่แล้วก็มาถึงบ้านเราครับ ตอนนี้คือเพื่อนเราไม่รู้ว่าหายไปไหนวะ คนไทยที่เราหาเจอเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ว่าไปฟาร์มที่ไหนนะหายเลย
Are you?
I'm here bro I'm here
In front?
I need spring I need spring bro
Wait, wait, wait.
Need spring ตอนนี้คือผมขาดสปริงว่ะจะไปทำปืนเนี่ย
Keju, Keju.
มาลองขอเพื่อนบ้านดูนะแต่ก็บอกมันไปละว่าเราต้องการสปริงเนี่ย ไม่รู้ว่า มันจะรู้เรื่องหรือเปล่านะ นี่ ตอนนี้สปริงที่บ้านเราก็มีอันนึงครับนี่ก็ขาดอีกอันหนึ่งแต่ก็ฟาร์มไปนี่คือไม่ได้เลยว่ะสปริงเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะมีวะมันอยู่ใกล้บ้านเราเลย มาลองของมันดู นี่แล้วก็พิมพ์อย่างนี้เลยฟาร์มอยู่ไหน ไอ้เพื่อนเราคนไทยเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยนี่ไงเราได้สปริงมาแล้ว
I need I need gunpowder.
Thank you bro thank you
I need gunpowder.
Where you going Yo มีคนยิงผมว่ะ วิ่งยาวครับใครยิงเนี่ย มาละแล้วดูสภาพบ้านเราดิตอนนี้คือชั้นหนึ่งผมก็อัพมาเลยนะ แล้วก็อัพเป็นหินครับแล้วก็ ประตูนี่คือเป็นประตูเหล็กนะ นี่แต่ผมได้สปริงมาว่ะไปขอมาเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มีอยู่อันหนึ่งแล้วก็จะมาทำกันครับ แล้วก็จะคราฟปืนมา นี่สปริงสองแล้ว แล้วก็จะคราฟปืนนี้มาครับปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยอย่างน้อยมันก็ยิงรัวดีกว่าปืนลูกโม่เนี่ย นี่ ของก็พออยู่นะ มา นี่แล้วก็เอาเหล็กมา ครับมาแล้วนี่ที่เหลือคือครับกระสุนนะครับแต่ก็น่าจะพอแหละเพราะว่า แล้วก็มีนี่เยอะครับกำมะถันกับไอ้ถ่านเนี่ย ไป มาตอนนี้คือพร้อมลุยครับแล้วก็ครับกระสุนอยู่นะแต่ก็ได้ปืนมาแล้ว มาลองเล่นสักหน่อยตอนนี้คือได้มีปืนกลบ้างแหละ ไป เจอคนครับดูดิ ไอตัวนี้คือมีปืนอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ยิงก่อนเลย นี่ไงแล้วก็ร่วงหนึ่ง บอกแล้วว่าเรามีปืนนี่คือเราได้ยิงเลย เก็บปืนนี้ก่อนโอ้โหลูกโม่แล้วก็ปืนอะไร นี่ แล้วก็ต้องค่อยๆยิงเพราะว่ากระสุนน้อย ทีละนัดพอนี่เฮ้ย นี่คือผมโดนยิงว่ะ น่าจะโดนสไนยิงโอ้โห ข้างหน้าครับ นี่ไงแล้วก็ร่วงไป ดูของนะแล้วก็สวย มีของอยู่นิดหน่อยมีไม้มีหิน แล้วก็เก็บทุกอย่างครับตอนนี้ นี่ไปเดี๋ยวไปหายิงคนครับไปหาคนที่มันมีปืนเนี่ย ตอนนี้คือมีคนอยู่ข้างหน้าผมครับและผมย่องอยู่นะ แล้วก็จะเนียนๆแล้วไปยิงมัน
Damn.
ดูดิเจอแล้ว
Guba na yung bars.
นี่ไงแล้วมันร่วงไปมาดิ และก็เรียบร้อยโอ้โหดูดิ และคือมีปืนทอมสันด้วยเอาชุดเกราะมา นี่ เราจะได้จับปืนทอมสันละ แล้วประตูบ้านมันเปิดว่ะเข้าได้ปะเนี่ย นั่นคือกล่องมันล็อกปะแล้วไปดีกว่าครับตอนนี้คือผมได้ปืนมาว่ะ เฮ้ยถือว่าได้ทอมสันมา ทอมสันนี่คือปืนดีอยู่แล้วก็เพิ่งมีแค่ปืนนี้เองเนี่ย นี่ไปเดี๋ยวลองใช้ดูครับทอมสันเนี่ยยังไม่เคยเล่นเลย นี่แล้วก็จับแต่ขวานอย่างเดียวมาลองจับปืนบ้าง แต่ว่าใส่ได้นะกระสุนนี้เนี่ย เฮ้ย แล้วมีคนมา โอ้โหไอตัวนี้คือย่องอะไรเนี่ย กระรวงครับ ป่ะ แต่ก็เดินมาหาคนกัน หรือว่าจะเจอคนหรือเปล่านะ ตอนนี้คือผมโดนสไนยิงว่ะ สไนอีกแล้ว เฮ้ย แล้วก็จุกหนีครับ เดี๋ยวก็จะมาแอบหลังบ้านนี้เนี่ย แล้วก็จะลองเอาธนูยิงครับไล่มันมาใกล้ๆนะ ตอนนี้คือมันอยู่ไกลมากอะดูดิ น่าจะยิงยากครับ เพราะว่ามันก็เป็นสไน แล้วก็ต้องรอมันมาใกล้ๆ เดี๋ยวก็ลองเปิดกับธนู เราจะล่อมันนะ เฮ้ยโดนว่ะโอ้ยโดนสไนยิงป่ะร่วงละ วันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับอะไรก็แค่เล่นใหม่ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ผมไปก่อนละ